ในที่สุด Rogue Demon ก็อัปเดตสักที รอโคตรนาน โอเคฮะ อัปเดตของรอบนี้เนี่ยก็คือการเพิ่มปราณฮันเทนงูเข้ามาฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถเล่นฟรีได้แล้ว แต่สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นเนี่ยน่าจะเป็น map ที่อัปเดตใหม่ฮะ ซึ่ง map ของรอบนี้เนี่ยก็จะทำให้ map เนี่ยดูกว้างมากขึ้นฮะ แล้วก็มีความสวยงามและพิศวงมากขึ้นฮะ อย่างตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีสะพานไม้ทอดยาวแบบนี้เลยฮะ สวยงามมากๆเลย โอเคฮะ ปราณฮันเทนงูเนี่ยเวลาถืออาวุธอยู่เฉยๆเนี่ย เราสามารถกดคลิกขวาได้ก็จะเป็นการยิงลำแสงออกไปแบบนี้เลยฮะ สามารถใช้ทำลายบล็อกได้ skill ที่ 1 Angry เมื่อกดใช้เนี่ยก็จะเป็นการพ่นสายฟ้าไปแบบนี้เลยฮะ แต่ว่าถ้ากด skill นี้ในระยะใกล้เนี่ยก็จะเป็นการเอาไม้เท้าแทงทะลุศัตรูแล้วก็พ่นสายฟ้าใส่แบบนี้ฮะ ส่วน skill ที่2เนี่ยจะเป็นการใช้พัดใบไม้พัดศัตรูให้กระเด็นไปข้างหน้าเฮ้ยแล้วใครเนี่ยโอ้ยอัดคลิปอยู่ โอเคฮะ เราก็ต้องใช้กำลังกันนิดนึงนะมาต่อกันเลยฮะ ถ้าเกิดว่ากด skill 3แบบคลิกขวาเนี่ย ก็จะเป็นการพัดลงพื้นทำให้ศัตรูติดอยู่ที่พื้นแบบนี้ฮะ skill ที่ 4 Joy skill นี้เนี่ยจะเป็น skill เอาไว้ขัด combo แบบนี้ฮะ แต่ถ้าทุกคนเนี่ยกดคลิกขวาก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งไปแล้วก็กรีดร้องใส่ศัตรูแบบนี้เลยฮะ skill ultimate จะมี 2 แบบฮะ ultimate ใหญ่เนี่ยจะเป็นการตีกลองแล้วก็เรียกมังกรไม้ออกมางับศัตรูแบบนี้เลยฮะ ซึ่ง damage เนี่ยผมบอกเลยนะว่าแรงมากๆฮะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยกด ulti แบบคลิกขวาเนี่ยก็จะเป็นการกลายร่างเป็นตัวเล็กแล้วก็วิ่งเร็วแบบนี้เลยฮะ ส่วนปราณพิเศษสำหรับคนที่เติมเล่นล่วงหน้าเนี่ยก็จะเป็นปราณความรักฮะ ซึ่งเนี่ยปราณนี้เนี่ยจะมาในอัปเดตหน้านะ ถ้าวิ่งเวลาถือดาบเนี่ยดาบก็จะแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้เลยฮะ รูปแบบการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการตีซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เตะฮะ ถ้าเกิดว่ากดคลิกขวาเนี่ยก็จะเป็นการง้างแล้วก็ฟาดแบบนี้เลยฮะ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆของปราณนี้เลยคือดาบของมันเวลาเก็บเนี่ยมันดูเท่มากๆเลยฮะ ในตอนนี้เนี่ยปราณความรักยังมีท่าเดียวฮะ ก็จะเป็นท่าพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีชมพูฟุ้งฟิ้งแบบนี้เลยฮะ อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้แล้วผมชอบมากๆเลยก็คือตัวของ clothing ฮะ ซึ่งจะเป็นเครื่องประดับที่มีอยู่ในดาบพิฆาตอสูรนะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมีความสวยงามมากๆเลยฮะ โอเคฮะ อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือโค้ดของอัปเดตนี้ฮะ ซึ่งถ้าใส่แล้วก็จะได้จำนวน 250 Rogue Coin เลยนะ ก็แนะนำให้ทุกคนไปใส่กันด้วยนะ